ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องการบวกสลับที่นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการสลับที่ไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าการบวกสลับที่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันนะคะว่าการบวกสลับที่ที่เราเรียนไปนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ การสลับที่ของการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ คุณครูก็จะมีภาพสุนัขกับภาพแมวมาให้นักเรียนดูนะคะอ่ะดูภาพแรกก่อนนะคะว่ามีสุนัขหนึ่งตัว มีแมวสามตัวนะคะ นับรวมกันได้ได้กี่ตัวคะอ่าได้สี่ตัวนะคะ ก็คือนำหนึ่งบวกกับสามจะได้เท่ากับสี่ใช่ไหมคะอ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะอ่ะมีแมวอยู่สามตัวกับสุนัขหนึ่งตัวนะคะ เราจะนับจำนวนรวมกันนะคะ ก็คือสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่นะคะ เห็นไหมคะว่า เมื่อเรานำจำนวนทั้งสองที่มาที่นำมาบวกกันนะคะ สลับที่กันนะคะ ก็จะได้ผลบวกเท่ากันนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบวกสามก็จะได้เท่ากับสี่หรือสามบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับสี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะหนึ่งบวกสามก็เท่ากับสามบวกหนึ่งนะคะ อันนี้คือการบวกสลับที่นะคะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ มีมะม่วงอยู่สี่ผล มีแอปเปิลอยู่สองผลนะคะ เราจะนับรวมกันได้หกผลนะคะ หรือนำสี่บวกสองเท่ากับหกนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูฝั่งที่เป็นสีขาวกันบ้างนะคะ มีแอปเปิลอยู่สองผลนะคะ มะม่วงอยู่สี่ผลนะคะ เมื่อเรานับรวมกันแล้ว เราจะได้รวมกันทั้งหมดหกผลนะคะอ่ะนักเรียนลองลองนับดูสิคะว่าสองกับสี่นับรวมกันได้หกผลไหมอ่ะลองนับดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะว่าสี่บวกสองก็ได้เท่ากับหกนะคะ ไม่ว่าเราจะนำจำนวนสี่บวกสองเท่ากับหกหรือว่าสองบวกสี่เท่ากับหกนะคะ มันก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะสี่บวกสองก็เท่ากับสองบวกสี่นะคะ อันนี้คือการบวกสลับที่กันนะคะ การบวกจำนวนนับสองจำนวนนะคะ เมื่อเรานำมาสลับที่กันก็จะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างแรกก็คือมี มีอะไรคะ มีสี่ก็คือสี่บวกกับสองก็ได้เท่ากับหกหรือว่าจะเป็นเมื่อเราสลับที่นะคะ ก็จะนำสองบวกสี่ก็ได้เท่ากับหกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ สรุปก็คือการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ เมื่อสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นการบวกสลับที่นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ